คุณสร้างเพจไม่เป็นใช่หรือไม่ บางคนสร้างเพจได้ด้วยตัวเองแต่ก็ใช้เวลานานพอสมควร ปัญหาทุกอย่างจะหมดไปเมื่อคุณสมัครร่วมงานกับทีมงาน เค เค Online เพราะทีมงาน เค เค Online เรามีระบบช่วยคุณสร้างเพจอัตโนมัติแม้คุณไม่มีความรู้เกี่ยวกับการสร้างเพจเลยคุณก็ทำได้ เพียงแค่คุณคลิกโปรแกรมเพียงหนึ่งคลิกเท่านั้นโปรแกรมจะทำการสร้างเพจให้คุณอัตโนมัติไม่เกินหนึ่งนาทีคุณก็จะมีแฟนเพจเป็นของตัวเองดูตัวอย่างทางด้านซ้ายมือผมนะครับ
คุณดูด้านซ้ายมือดิฉันสิคะ โปรแกรมสร้างเพจให้เราอัตโนมัติ ทำงานแทนเรา คุณอยากสร้างเพจกี่เพจก็ทำได้หมด เช่นอยากมีเพจหนึ่งร้อยเพจระบบนี้สร้างให้คุณอัตโนมัติทั้งหมด ระบบนี้มีเฉพาะทีมงาน เค เค Online หนึ่งเดียวทีมนี้ทีมเดียวเท่านั้น ธุรกิจออนไลน์คุณจำเป็นต้องมีระบบอัตโนมัติแบบนี้ช่วยคุณทำงาน มี เอ ไอ ช่วยทำงาน ระบบโปรโมทอัตโนมัติเหนือกว่าใคร หากคุณอยากประสบความสำเร็จจริงพิสูจน์ได้จริง สมัครร่วมงานกับทีม เค เค Online เท่านั้น